สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้านเอกลักษณ์แก๊สนะคะ จะมาแนะนำนะคะ เตาปิ้งย่างไร้ควันยี่ห้อไทยฟลาวเวอร์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กสุดเลยนะคะ รหัสก็คือ หนึ่งหกสองเก้า นะคะ เป็นไซส์เล็กนะคะ เหมาะกับใครนะคะ ก็คือคนที่อยาก ทดลองแบบ ทดลองขายก่อนนะคะ หรือว่ามีทุนน้อยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมนะคะ เราสามารถใช้รุ่นนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูความกว้างความยาวเดี๋ยววัด แนวกว้างก่อนนะคะ นี่กว้างเราวัดจากตรงนี้นะคะ นี่ กว้างตรงนี้นะคะ สี่สิบ นะคะ กว้าง สี่สิบ คือเตาตัวนี้มันจะเป็นเหลี่ยมนะคะ เราวัดตามเหลี่ยมเนาะ สี่สิบ แล้วก็ยาวนะคะ สี่สิบห้า นะคะ อ่า สูง สูงก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ ค่ะ ทีนี้ตะแกรงนะคะ ตะแกรงกว้าง ยี่สิบสาม นะคะ ยาว สามสิบห้า ทีนี้อ่ะดูสแตนเลสของไทยฟลาวเวอร์นะคะ ก็เป็นสแตนเลสเกรดดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตะแกรงสแตนเลสเหมือนกันนะคะ เรามาดูในเรื่องของหัวเตากันนะคะอ่ะดูหัวเตาด้านในนะคะ รุ่น หนึ่งหกสองเก้า นะคะ แผ่นอินฟราเรดจะมีสองแผ่นแต่เป็นแผ่นเล็กแบบนี้นะคะ อ่าเขาก็ยาขอบปกติเลยแบบนี้ นะคะ อ่าตัวเล็กจะใช้แค่สองแผ่นนะคะ อ่ามีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เวลาเปิดใช้งานก็คือเปิดทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เราจะไม่เปิดฝั่งเดียวนะคะ อ่าเรามาดูถึงเรื่องการใช้งานบ้างนะคะ ว่าเตารุ่นนี้ใช้งานยังไงอ่าเรามาดูที่ลูกบิดฝั่งนี้นะคะ อ่า ลูกบิดตัวนี้ก็คือเปิดฝั่งใครฝั่งมันนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะ เวลาใช้งานก็เหมือนเตาบ้านเลยนะคะอ่ะบิดไปอย่างนี้นะคะอ่ามองสีขาวตรงนี้นะคะ อ่าตัวนี้ก็คือแรงสุดนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเบาทำยังไงก็หลีขึ้นนะคะ หลีขึ้นไฟก็จะเบาลงนะคะ หรืออยากเบาสุดลูกค้าก็ดันลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ เตาตัวนี้สามารถปิ้งย่างได้ทุกเมนูนะคะอ่าลูกค้าไปเรียนรู้การปรับไฟเอานะคะ แต่ละเมนูของแต่ละอย่างใช้ไฟไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ ใช้งานง่ายเหมือนเตาบ้านทั่วไปนะคะ เรามาดูวิธีการล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างส่วนไหนได้บ้างนะคะอ่าอย่างแรกเลยคือตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรงสแตนเลสนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน ก็ถอดล้างทำความสะอาดได้ ทั้งสองอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถาดด้านล่างนะคะ นี่ถาดด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปข้างในแค่ท่วมฝั่งนี้นะคะอ่า แล้วก็ ล้างทำความสะอาดเสร็จก็ใส่กลับไป อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำเข้าไปด้วยก่อนใช้งานนะคะเอามาดูอีกไซส์หนึ่งนะคะ เป็นรุ่นเอ่อรหัส หนึ่งสี่สี่เก้านะคะหนึ่งสี่สี่เก้ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นขนาดกลางนะคะ ที่ลูกค้านิยมเนาะไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าเทียบตัวนู้นนะคะหนึ่งหก หนึ่งหกสองเก้ากับหนึ่งสี่สี่เก้านะคะหนึ่งสี่สี่เก้าจะขายดีกว่านะคะ เพราะว่าเพิ่มตังค์นิดหน่อยนะคะ แต่เราสามารถได้เตาที่มีตะแกรงที่กว้างกว่าอ่ะเรามาวัดกันที่ความกว้างความยาวนะคะ เตานะคะ อ่า ตัวนี้กว้างสี่สิบนะคะ ความยาวนะคะหกสิบเก้านะคะหกสิบเก้าสูงเท่าไหร่ ความสูงก็ประมาณยี่สิบอ่าเรามาดูความ ความกว้างของตะแกรงบ้างนะคะ อ่ากว้างยี่สิบสามนะคะ ยาวห้าสิบเจ็ดนะคะอ่าถ้าวัดขอบตรงตะแกรงเลยห้าสิบเจ็ดแต่ถ้าวัดขอบสแตนเลสก็จะห้าสิบเก้านะคะ อ่ะด้านในเหมือนกันแต่ว่ารุ่นนี้นะคะ แผ่นอินฟราเรดนะคะ จะใช้ทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ รุ่นนู้นจะใช้แค่ สองแผ่นแต่อันนี้สี่แผ่นนะคะะดูการล็อกแผ่นของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นแผ่นเล็กสี่แผ่นนะคะ ในเรื่องของอะไหล่ก็มีมีเปลี่ยนทุกชิ้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าไทยฟลาวเวอร์เป็นโรงงานไทยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าก็มั่นใจได้นะคะในเรื่องของอะไหล่มีเปลี่ยนทุกชิ้นมีประกันให้เหมือนกันนะคะล้างทำความสะอาดก็เหมือนกับตัวเล็กเลยนะคะก็คือถอดล้างทำความสะอาดยกเซตอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ล้างทำความสะอาดได้ แล้วก็ใส่น้ำเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่ขนาดไซส์นะคะ คนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจมีทุนน้อยก็ใช้รุ่นเล็กไปเลยหนึ่งหกสองเก้านะคะมีทุนหน่อยนะคะอยากที่จะปิ้งย่างได้กว้างๆก็ใช้หนึ่งสี่สี่เก้าก็จะคุ้มกว่านะคะ จะเห็นว่านะคะเตานะคะก็คือ เอ่อเป็นของโรงงานไทยนะคะอย่างที่แจ้งไปเนาะเราก็จะได้เรื่องของความมั่นใจในเรื่องของอะไหล่นะคะอะไหล่แล้วก็คือมีเปลี่ยนเนาะ ประกันหลังการขายนะคะทางร้านจะประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะคะใบประกันก็จะแนบไปในกล่องให้นะคะสำหรับลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านนะคะหรือซื้อผ่านออนไลน์นะคะเราก็จะ test สินค้าก่อนส่งให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์เนี่ยเราจะถ่ายคลิปการ test นะคะพร้อมวิธีการใช้งานส่งไปให้ทางไลน์นะคะลูกค้าก็สามารถดูวิธีการด้านในได้เลยนะคะใบประกันแนบไปในกล่องนะคะโอเคสำหรับนะคะเตาของไทยฟลาวเวอร์เนาะยี่ห้อไทยฟลาวเวอร์ก็มีอยู่สองรุ่นวันนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ